ครับก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับที่กำลังเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับผมก็คลิปนี้นะครับก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะครับซึ่งณตอนนี้มีการอัปเดตข้อมูลนะครับท่านไหนที่อยู่ในสถานะขีดถูกสีเหลืองนะครับก็มีการอัปเดตครั้งใหญ่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็วันนี้นะครับผมหากท่านไหนนะครับที่ยังไม่ได้อัปเดตสถานะสีเหลืองไปเป็นสถานะสีเขียวก็รอลุ้นในวันพรุ่งนี้นะครับเห็นบอกว่าทางกระทรวงการคลังจะมีการโอนเงินให้นะครับภายในวันพรุ่งนี้ สองจุดสี่ ล้านคนนะครับถ้าท่านไหนตั้งแต่เมื่อวานนะครับมีการอัปเดตสถานะจากสีเหลืองมาเป็นสีเขียวแล้วนะครับก็รอลุ้นว่าพรุ่งนี้นะครับจะได้รับเงินเยียวยานะครับตามที่กระทรวงการคลังได้พูดไว้หรือเปล่านะครับว่าทั้งหมด สองจุดสี่ ล้านคนนะครับภายในสัปดาห์นี้อีกเรื่องนึงนะครับก็จะมาฝากฝากแชร์ข้อมูลนะครับที่ท่านไหน เคยได้รับเงินเยียวยาแล้วนะครับและอยากรู้ว่าในเดือนนี้เดือนพฤษภาคมนะครับ จะเงินจะเข้าวันไหนนะครับก็วันนี้นะครับผมได้มีโอกาสไป ตัดผมนะครับที่ร้านร้านตัดผมนะครับทีนี้ผมก็ลองสอบถามเจ้าของร้านดูนะครับเจ้าของร้านบอกว่าเขาเขาได้ทำการลงทะเบียน รับเงินเยียวยานะครับและทีนี้เขาได้รับสิทธิ์นะครับมาตรการเยียวยาก็คือได้รับเงิน ห้าพัน บาทนะครับตั้งแต่เดือนที่แล้วก็คือเขาได้วันที่เก้าได้วันที่เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับและผมก็ถามไปว่าแล้วเดือนนี้ได้วันไหนได้หรือยังนะครับผมเขาก็บอกว่า เดือนนี้เดือนพฤษภาคมได้มาแล้วได้วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับซึ่งตามปกติกระทรวงการคลังบอกว่าจะมีการโอนเงินให้ตรงกับวัน ตรงกับเดือนแรกยกตัวอย่าง เคสนี้นะครับผมถามพี่เขาเขาบอกว่าได้วันที่เก้าฉะนั้นเดือนนี้ก็ต้องได้วันที่เก้าแต่เดือนนี้วันที่เก้าตรงกับวันหยุดนะครับเสาร์อาทิตย์เขาก็เลยเลื่อนมา ได้วันที่สิบเอ็ดสรุปคือท่านไหนถ้าได้รับเงินวันไหนเดือนที่แล้วนะครับเดือนนี้นะครับก็จะได้ตรงกับวันที่นั้นนะครับผมสำหรับท่านไหนนะครับที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยานะครับก็รอลุ้นนะครับผมคิดว่าน่าจะ ภายในสัปดาห์นี้น่าจะมีการโอนเงินน่าจะมีการโอนเงินหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนสถานะหรือท่านไหนยังมีข้อสงสัยหรือว่าอยู่ในสถานะไหนก็มาแชร์มาคอมเมนต์บอกผมได้นะครับซึ่งณตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการสอบถามไปยังพี่น้องประชาชนนะครับที่ยังอยู่ในสถานะต่างๆนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับมีคนเข้ามาให้คะแนนนะครับมีคนเข้ามาตอบแบบสอบถามทั้งหมด สองพัน คนนะครับก็ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสถานะสีเหลืองเหมือนเดิมนะครับยังเยอะที่สุดต่อมาลองลงมานะครับก็สถานะสีเขียว ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ลองลงมาอีกครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาบอกว่าสถานะสีเขียวเหมือนเดิม ก็ผลออกมาว่านะครับสถานะอันดับหนึ่งก็คือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่า สถานะเหลืองเหมือนเดิม รองลงมานะครับ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ บอกว่าสถานะเหลืองเปลี่ยนเป็นสถานะสีเขียวแล้วนะครับผม จากนั้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบอกว่าสถานะเขียวเหมือนเดิม ต่อมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับบอกว่าได้รับเงินแล้ววันนี้นะครับ และสุดท้ายนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ บอกว่าได้รับเงินรอบที่สอง นะครับผม ก็ณตอนนี้นะครับ เชื่อว่าสถานะสีเหลืองก็ยังคงเยอะนะครับ ยังมีจำนวนที่ค่อนข้างมากที่สุดนะครับ เมื่อเทียบกับสถานะอื่นๆ หวังว่าในคืนนี้นะครับ จะมีการอัปเดตนะครับ หรือว่ามีการโอนเงินนะครับ ให้กับท่านที่อยู่ในสถานะสีเขียว หรือถ้าเป็นไปได้นะครับ สถานะสีเหลืองก็อยากให้ได้รับเงินนะครับ โดยที่ไม่ต้องปรับเปลี่ยนสถานะเป็นสีเขียวเลย ยิ่งดีนะครับผม ก็รอลุ้นกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ในวันในคืนนี้ว่าจะอัปเดตมากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel ให้ด้วยนะครับ